สวัสดีครับสำหรับ EP นี้นะครับเป็น EP นะฮะ ของ เครื่องมือยี่ห้อ Dewalt นะครับรุ่น DWE 8100S แล้วก็ DWE 8100T นะครับ Part Number นะครับก็ตามนี้เลย N191434 นะครับเป็นทุ่นนะครับเป็นอะไหล่ทุ่นนะครับของหินเจีย นะฮะขนาด 720 วัตต์นะครับ 4 นิ้วนะครับเดี๋ยวเรามารีวิวแกะกล่อง เจาะสเปคถอดรหัสทุ่นแท้ของ DWE 8100T และ S กันนะครับเปิดมากล่องสวยหรูแบบนี้เลยนะครับเห็นไหมฮะ นี่เขามีล็อก box อย่างดีนะครับ นี่ สวยๆแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวขอปิดกล่องไว้ก่อนนะครับ นี่แบบนี้เลยครับทุ่นมีกระดาษนะฮะเทปสายนะฮะสวยๆวางอยู่นะครับนี่ แบบนี้เลย สวยฮะนี่ของแท้ครับทุ่นแท้นะฮะรุ่น นี่เลยครับ DWE 8100S นะครับ นะฮะดูหัวคอมนะครับของแท้แบบนี้เลยนะครับตัวทุ่นสวยนะครับซีลอย่างดียาแนวมานะครับกันฉนวนนะฮะมีฉนวนอย่างดีนะครับ นะฮะใบพัดเป็นแบบซี่แบบนี้เลยเดี๋ยวเรามาเจาะสเปคขนาดนะครับถอดรหัสนะครับทุ่นแท้นะครับเผื่อเพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะครับจะนะฮะเอาไปใช้เป็นตัวเทียบอะไรก็ว่ากันไปทุ่นรุ่นนี้นะครับมี ยางรองลูกปืนยางรองเบ้าลูกปืนนะฮะฝั่งหัวคอมนะฮะฝั่งท้ายมาให้ด้วย นะฮะแล้วก็มาพร้อมตลับลูกปืนนะครับ นะฮะเบอร์ 607นะครับเป็น rubber นะครับสีฟ้านะครับมาให้นะครับพร้อมนะยางกันนะครับกันกระแทกตรงนี้นะฮะหัวคอมสวยของแท้นะครับยาแนวนะครับนี่กันฉนวนมาอย่างดีจากโรงงานคอน้ำเงินนะครับทุ่นรุ่นนี้นี่ เกลียวเป็นแบบนี้เลยเดี๋ยวเรามาวัดสเปคกันว่าทุ่นรุ่นนี้ ยาวนะฮะเท่าไหร่นะครับดูนะครับเจาะกันเลย วัดกันให้ เห็นว่า ทุ่นดีของแท้นะครับทุ่นแท้รุ่นนี้ยาวเท่าไหร่ครับ100เท่าไหร่ครับ171มิลลิเมตรครับชัดเจน171มิลลิเมตรนะครับ ความยาวทุ่น ตัวอ้วนเท่าไหร่ครับนะฮะดูนะครับตัวอ้วน นะฮะชัดเจนครับ 29.6 นะฮะ 29.6 นะครับ ตัวอ้วนใบพัด ดูนะฮะ ใบพัดโตเท่าไหร่ครับ ใบพัดนะครับ ใบพัดโต 57 นะครับ 57 ก็ถือว่า 56.9 แล้วกันนะครับ 56.9 นะครับ แกนนะครับเพื่อจะใส่ตลับลูกปืนฝั่งใบพัดนี่นะครับโต 8 มิลครับ ชัดเจนครับ 8 มิลนะครับ อีกนะครับอีกแกนอีกอันหนึ่งแกนอเล็กอันนี้นะครับ แกนอเล็กอันนี้อยู่ที่นะครับ6นะครับจุด5มิลลิเมตรนะครับ เห็นไหมฮะหัวคอมโตเท่าไหร่ครับ หัวคอมนะฮะโต 22 ได้ไหมฮะ 22.4 มิลลิเมตรนะครับ สวยงามนะครับ ตัวนะครับอ้วนไม่อ้วนแล้วฮะยาวนะครับของคอยทองแดงตรงนี้นะครับ ยาวอยู่ที่นะครับ ช่วงแถบนะครับ 60.5 มิลลิเมตรนะครับ นี่ของแท้ เจาะสเปคถอดรหัสทุ่นแท้ DWE 8100S DWE 8100T กับ Sky Tool and Part ครับ EP นี้ขอนะครับรีวิวนะฮะแล้วก็จบเพียงเท่านี้ครับนะฮะนี่เดี๋ยวขอใส่ยางรองลูกปืนเบ้านิดหนึ่งนะครับเนี่ยของแท้กล่องต้องเป็นแบบนี้นะครับ ของแท้แบบนี้นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ